ทายนิสัยคนเกิดราศีธนู ดวงชะตาวันเกิดของชาวราศีธนู นี่เป็นวันเกิดของคุณและคุณก็พร้อมที่จะตะโกนบอกใครๆจากบนดาดฟ้า ไม่ใช่เพราะคุณแสวงหาความรักหรือต้องการของขวัญหรอกนะ มันไม่ใช่สไตล์ของคุณเลย ชาวราศีธนูมีความสุขเต็มที่ได้ง่ายและรู้สึกขอบคุณดาวดวงนี้ และคุณก็ต้องการฉลองความจริงที่ว่า คุณมีอีกปีหนึ่งที่ได้ตั้งตารอการผจญภัยแล้ว สำหรับคุณชีวิตคือการเดินทางวันเกิดที่จะมาถึงแต่ละครั้ง คือโอกาสที่จะสร้างปรากฏการณ์ของการเดินทางเพิ่มขึ้น การสำรวจขอบเขตของปัญญาทักษะทางกายและทางจิตใจเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าตามมุมมองของคุณผลก็คือคุณมักจะมองหาวิธีใหม่ๆที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นซึ่งอาจผ่านการเดินทาง การเรียนหรือการวาดฝันเกี่ยวกับการผจญภัยนอกจากนี้คุณยังมีแนวโน้มที่จะไล่ตามด้วยความกระหายใคร่รู้ถึงสิ่งที่ชาวราศีอื่นต่างมุ่งมั่นเพื่อชื่อเสียงและความร่ำรวยในวันเกิดของคุณ คุณจะรู้สึกชื่นชมกับคำพูดอันแสนชาญฉลาดจากที่ปรึกษาที่คุณให้ความเคารพนับถือมากที่สุด คุณเป็นคนไฟแรงมองโลกในแง่บวกและซื่อสัตย์คุณอาจจะชะงักงานโดยเฉพาะเมื่อมีบางคนมาขอความคิดเห็นจากคุณ หรือให้ของขวัญวันเกิดที่คุณไม่ชอบ คุณไม่ ไม่ใช่คนที่แซงพูดจาหวานหวานเพื่อปิดบังความจริงแม้สำหรับบางคนจะเป็นเรื่องยากก็ตาม คุณอาจเป็นคนที่มั่นใจว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกถ้าคุณยึดมั่นในความเชื่อของคุณ จำไว้ว่าทุกคนได้รับการอนุญาตให้แสดงความคิดเห็น และถ้าความคิดเห็นนั้นไม่ตรงกับของคุณ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันผิด คุณเต็มไปด้วยศรัทธาและมีทัศนคติที่สนุกสนานกับชีวิตไม่ค่อยกังวลบนหนทางที่สดใส คุณรู้ว่าคุณต้องลงทุนลงแรงเสมอและไม่ว่าชีวิตจะเป็นไปในทิศทางไหน คุณก็มักโชคดีและประสบความสำเร็จ บุคลิกภาพของชาวราศีธนู ราศีธนูเป็นราศีที่เก้าของปี โหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีธนูก็คือคนยิงธนู ชาวราศีธนูเป็นคนร่าเริงฉลาดและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศี คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นและมีหลักการ พวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้และเดินทาง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้น ชาวราศีธนูจึงเป็นหนึ่งในเป็นนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางจักรราศีทั้งหมดจิตใจที่เปิดกว้างและมุมมอง งอที่ยึดหลักปรัชญาผลักดันให้พวกเขาออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาความหมายของชีวิต